ค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยทำงานคือวันสุดท้ายของปีและเดี๋ยวต้องเดินทางกลับรายการของเราติดต่อไปที่ท่านนี้ค่ะเพื่อที่จะมาเตือนภัยจราจรกันด้วยรวมถึงอัปเดตกฎหมายในช่วงปีใหม่นี้ด้วยค่ะพูดคุยกับท่านนี้ค่ะพันตำรวจโทวิษณุคำนวณม่วงค่ะรองโฆษกกองบังคับการตำรวจทางหลวงอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ
ท่านรอง ค่ะท่านรองโฆษกคะในช่วงของปีใหม่นี้มีแผนดูแลประชาชนที่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนายังไงบ้างคะ
ก็ในปีใหม่นี้นะครับเราก็ได้ร่วมกับกรมทางหลวงนะครับคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณรถนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีใหม่สองห้าหกเจ็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่า
อืม
ทั้งเข้าและออกเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านคันนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งเอ่อเราได้คาดการณ์ไว้ว่าคืนนี้ครับประมาณสักช่วง ค่ำๆนะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนเริ่มเดินทางออกและรถติดสะสมครับต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับและช่วงวันกลับเนี่ยก็ประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับแล้วก็
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ที่สี่และห้าครับผมครับ
ครับ ท่านรองมีคำแนะนำเส้นทางเลี่ยงบ้างไหมครับ ผมจะกลับเพชรบูรณ์นี่นะครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ ในในในการบริหารจัดการจราจรนะครับเราก็ได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะมีศูนย์ ซี ซี ที วี นะครับอยู่ที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยเราก็จะมีภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ครับ ทุกจุดในที่มีการจราจรติดขัดนะครับแล้วก็มีการวางแผนการเปิดช่องทางพิเศษนะครับอันนี้ก็มีแผนรองรับชัดเจนครับส่วนเส้นเส้นทางเลี่ยงเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าถนนที่ปิดก็จะเป็นต่างระดับบางปะอินนะครับต่อเนื่องไปจนถึงนะครับ มิตรภาพทับกวางนะครับกลางดงนะครับก็ถ้าจะจะเลี่ยงเส้นเส้นนี้ครับก็สามารถไปทาง เหมือนที่พี่บอกครับไปทางเพชรบูรณ์ได้นะครับไปที่แยกม่วงค่อมแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางห้วยบงนะครับออกทางด่านขุนทด
อ๋อ
ไปสู่ขอนแก่นได้ครับเส้นนี้ก็ก็สะดวกกว่าครับ
อ๋อ นี่นะครับใครจะไปเขาค้อนี่คือว่าเดี๋ยวต้องย้อนฟังท่านรองได้เหมือนกันนะ อา
ครับ
เออเพราะว่าหลายๆคนบอกว่ามุ่งหน้าไปทางภาคเหนือภาคอีสานก็มีเลี่ยงถูกต้องไหมคะท่านรองคะ
ครับ
ถูกถูกครับนี่นี่คือสมมติว่าถ้าเราเราจะเลี่ยงมิตรภาพเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาก็จะไปเลี่ยงไปทางเส้นม่วงค่อมเส้นออกไปทางห้วยบงนะครับก็จะมาโผล่ที่ด่านขุนทดครับ
ครับ ท่านรองครับ
อืม
ผมขับรถทีไรเนี่ยผมง่วงทุกทีเลยนะครับ เอ่อ ตำรวจมี มีจุดพักบ้างไหมครับ ไปแบบนอนเย็น ๆ มีน้ำบริการ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับปีนี้ปีนี้นะครับเราก็เป็นหนึ่งในของขวัญนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโครงการ ห้องห้องพักจากใจตำรวจทางหลวงนะครับก็คือตำรวจทางหลวงนี่จะมีหน่วยบริการที่อยู่ข้างข้างทางนะครับทั้งหมดสองร้อยห้าหน่วยบริการนะครับทีนี้เราเราก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับสามารถ
โอ้
walk in หรือจะสแกน คิว อาร์ code นะครับที่เพจตำรวจทางหลวงเราก็ให้ข้อมูลไว้สามารถจองห้องพักได้ซึ่งเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาแล้วนะครับจนถึงสิบมกราเลยซึ่งมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาพักพอสมควรแล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยในในในห้องพักของเราเนี่ยครับก็จะมีห้องพักประชาชนต่างหากเลยนะครับก็จะมีทั้งมีเครื่องปรับอากาศนะครับมี
โอ้ โอ้
Wi-Fi นะครับ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็ที่จอดรถจอดลาเนี่ยก็มีเจ้าที่ตำรวจดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้พี่น้องประชาชนที่แบบว่าเดินทางแล้วเนี่ยง่วงเพลียนะครับ
ค่ะ
ช่วยแวะเข้าพักได้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการป้องกันอุบัติเหตุครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
โอ้มี มี Wi-Fi ด้วยแล้วเออมีมีของกินบ้างไหมครับท่านครับ พอดีหิวครับ
อืม
ของกินเนี่ยครับ
มีขนมปงขนมปัง
มีครับมี
มีด้วยครับเออ
มีครับ ก็คือ
อืม
ครับของของเราเนี่ยเราเราจะทำเป็นหน่วยบริการแต่ละหน่วยบริการเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณสองไร่โซนหนึ่งของหน่วยบริการเนี่ยเราจะทำเป็นลักษณะเศรษฐกิจพอเพียงครับ
โอ้
จะมี
โอ้
ค่ะ
การเลี้ยงไก่ปลูกกล้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ก็มาช่วยกันทอดไข่ครับ
โอ้โฮ
อื
<laughs> อ๋อคนไปนอนไปนอนพัก
ม
สุดยอด
ก็ช่วยกันทอดไข่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องฝากพิธีกรคู่ผมไปไปทอดด้วยครับ
ใช่ครับลักษณะเหมือนเหมือนโฮมสเตย์ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ คือครบจบในที่เดียว แต่ที่ทางท่านรองเน้นย้ำคือถ้าหากง่วงห้ามฝืน ต้องหยุดพักแล้วก็หลับก่อน ท่านคะแต่ว่าคราวนี้ระหว่างที่หลาย ๆ คนเดินทางกลับบ้าน เจอเหตุบนท้องถนนหรือต้องการที่จะแจ้งเหตุค่ะสามารถติดต่อได้อย่างไรบ้างคะในช่วงเทศกาลค่ะ
ในในอย่างที่บอกครับที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยเรามีศูนย์จราจรนะครับ เราก็จะเปิดหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสามนี่ครับมีคู่สายอยู่พอสมควรเยอะมากนะครับ
อืม
ที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับ ก็จะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของสำนักงานของตำรวจทางหลวงหนึ่งหนึ่งเก้าสามครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับ ก็หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับ หรือว่าบกจรก็หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับกรมทางหลวงก็หนึ่งห้าแปดหกครับ หรือไม่ก็ถ้าจะให้เรานะครับจะช่วยเหลือเรื่องอะไรเนี่ยสามารถ inbox มาที่เพจตำรวจทางหลวงได้นะครับ
อืม
ก็จะมีแอดมินคอยประสานงานกับตำรวจทางหลวงในพื้นที่ครับ
อืม ครับ
นอกจากนั้นเองนะครับ วันนี้พวกเราเนี่ยก็เริ่มไลฟ์สดการจราจรในจุดต่างๆนะครับ ที่มีการจราจรติดขัดเนี่ยผ่านเพจตำรวจทางหลวงแล้วครับ
อ๋อ
ครับ ก็สามารถเข้าไปชมการจราจรแบบเรียลไทม์ได้ครับ
อืม
ครับท่านรองครับผมขับรถไปครับขับไปขับมาแล้วแบบว่าไปเหยียบอะไรไม่รู้ยางรั่วยางแบนอะไรเงี้ยตำรวจช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับ ช่วยได้ครับหนึ่งหนึ่งเก้าสามเลยครับ หรือว่า
โอ้
inbox มาที่เพจตำรวจทางหลวงครับ
อืม
เพื่อแชร์ location กันนะครับ เราก็จะมีการประสานงานทันทีครับ ที่ท้ายรถของตำรวจทางหลวงครับ จะมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อ่าเป็นอุปกรณ์ช่างเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีที่พ่วงแบตนะครับ ที่เติมลมนะครับอ่าแล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเหล่านี้ครับ มีครับ
โอ้อาจารย์เสรีอย่างงี้สบายครับ
โอ้โฮ
ครับผมท่านรองผมกังวลรถ
ครับ
อี วี อะครับถ้าไม่ได้เตรียมแผนจะไปชาร์จแบตเนี่ยท่านรองมีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ที่เพจตำรวจทางหลวงนะครับ เราได้รวบรวมจุดชาร์จแบตไว้นะครับ เป็นลักษณะของ Google Map นะครับ เรารวบรวมไว้แล้วนะครับ
อ๋อครับ
สามารถเข้าเข้าเข้าไปดูได้ในเพจนะครับ เราก็จะทั่วประเทศเลย เราเรารวบรวมที่จุดชาร์จ รถ อี วี ไว้ครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลได้ครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อืมครับผม
เยี่ยม
ครบจบแสดงว่าอาจารย์ใช้รถ อี วี เวลารถติดบางทีบางคนบอกว่าคำนวณยากเหมือนกันนะ
ยากมากจองแล้ว
คือมันจะหมดไง
ครับ
บางทีก็ไม่ได้ตามจองเหมือนกัน
โอ้นี่นี่
เออ
นะครับ
ทางหลวงนี่เขามีมีหมดเลยเราพยายามถามทุกอย่างนี่เขามีหมดเลยนะเขาเตรียมการอย่างดีเลยเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
เออ
ท่าน ท่านรองขามีคำถามจากค่ะ
ครับ ก็ก็ก็จะจะช่วง ครับครับช่วงช่วงประมาณสักปีปีก่อนๆเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของรถ
เชิญต่อค่ะ
อี วี มาเราก็เลยทำการบ้านตอนสงกรานต์ครับเราก็เก็บรวบรวมรวบรวมข้อมูลตัวนี้ไว้แล้วก็ส่งให้พี่น้องประชาชนได้ทดลองใช้ช่วงสงกรานต์ครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีเกี่ยวกับรถ
อืมครับ ๆ
อี วี ครับ
อื
ครับผม
โอ้ รองรับเอาไว้หมดแล้ว
ม
มีคุณผู้ชมถามเข้ามานี่น่าสนใจค่ะ จำกัดความเร็วค่ะในการวิ่งบนท้องถนนปีนี้เป็นอย่างไรคะท่านคะ <chuckles>
คือ กฎหมายครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือว่าช่วงใดๆก็ตามนะครับก็ยังเป็นก็กฎหมายก็ยังเป็นกฎหมายอยู่นะครับความเร็ว
ค่ะ
อืม
ก็ยังเป็นที่ในในเส้นทางมอเตอร์เวย์หรือเส้นทางที่มีสามช่องจราจรที่มีเกาะกลางเนี่ยครับก็จะเป็นช่องขวาสุดนี่ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
นะครับแต่ว่า ถนนที่มีเกาะกลางธรรมดาสองช่องจราจรก็จะเป็นความเร็วที่หนึ่งร้อยครับแต่อย่างไรก็ตามตำรวจทางหลวงก็จะตรวจจับที่หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับยกเว้นทางที่เป็นช่วงเขาครับที่อาจจะมีการตรวจจับความเร็วที่ต่ำกว่านั้นครับ
อืม
อ๋อมี
ค่ะ
มีแบบไปนั่งซุ่มตรงไหนบอกสักหน่อย ไม่มีนะ
<chuckles>
แต่ส่วนใหญ่รถ
<chuckles>
<laughs> ไม่มีครับ
ติด
รถติด
อ๋อ
เออ รถติดใช้
ใช่
เออ
ความเร็วได้น้อย
รถติดครับรถติดช่วงช่วงช่วงเทศกาลเนี่ยคือการบังคับใช้ความเร็วจะ ก็ก็มีครับแต่ว่าอัตราของพี่น้องประชาชนที่จะโดนเรื่องใบสั่งช่วงเทศกาลจะน้อยกว่าเวลาปกติเนื่องจากการจราจรค่อนข้างติดขัดครับ
ครับ ท่านลองช่วยอัปเดตสถานการณ์หน่อยนะว่าตอนนี้เส้นทางไปที่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ล่าสุดเลยครับท่านนะ
ครับจากการดูกล้อง ซี ซี ที วี ของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ในเส้นที่ออกไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมี ชะลอตัวบ้างครับตรงต่างด้านบางปะอินครับแต่ก็ถือว่ายังคล่องตัวนะครับ
อืม
หลุดจากนั้นเนี่ยไปโซนวังน้อยนะครับไป ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังคล่องตัวอยู่นะครับก็จะไปชะลอตัวอีกทีนึงก็คือเลี้ยวขวานะครับเรียกว่าต่างระดับสระบุรีนะครับเลี้ยวขวาไปทางถนนมิตรภาพนะครับถ้าใครจะตรงเข้าไปเนี่ยก็แนะนำใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองดีกว่านะครับก็จะ
อืม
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 สะดวกกว่านะครับแล้วก็เลี้ยวขวาถนนมิตรภาพเนี่ยก็จะไปติดอีกทีหนึ่งก็คือช่วงเนินกลางดงนะครับ
อืม
อืม
แต่เป็นการติดแบบเล็กน้อยนะครับยังไม่ถึงกับว่า หยุดนิ่งนะครับยังเคลื่อนตัวได้ภาพรวมตอนนี้การจราจรยังถือว่าไปได้ดีเกือบทุกจุดนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
เรามีการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับซึ่งจะสามารถแบ่งเบารถถนนมิตรภาพได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ
ก็เปิด
ค่ะ
อืม
มาตล้อดระยะเวลาเป็นปีแล้วครับ
ฮะโอ้
ค่ะ
อยากให้ให้อาจารย์เสรีช่วยแลกเปลี่ยนเวลาขับรถแบบง่วงๆฮะ
อืมครับ ครับ
วิธีแก้ง่วงอาจารย์ทำยังไงฮะอาจารย์
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมจะอมลูกอม
อมลูกอม
เปรี้ยวๆใช่ไหมอาจารย์
ครับเปรี้ยว ๆ ใช่ <chuckles>
อืม
ช่วยได้
ช่วยได้ครับ
เอ่อตำรวจทางหลวงมีมีข้อแนะนำไหมฮะ
เออ ไม่รู้
เวลาขับรถไปง่วงๆฮะแบบ จะร่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ก็ถ้า ถ้าถ้าง่วงอยู่แล้วแล้วมันจำเป็นต้องต้องขับต่อครับส่วนใหญ่ผมก็จะทำเหมือนอาจารย์ครับก็จะอมลูกอมทานของเปรี้ยวอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ารู้สึกไม่ไหวจริงๆเนี่ยครับ
หยุดพักนะ
แนะนำโทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามครับเพื่อสอบถามว่ามีหน่วยบริการใกล้เคียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ
เข้าไปพักได้ครับ
อื้ มคือหยุดพักนอนดีกว่า
ครับ
หาปั๊มแวะ
ครับผม
ดีกว่าครับดีกว่าครับ
ล้างหน้าล้างตาใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านรองขาคืนนี้ค่ะคืนนี้
ใช่ครับ
คืนนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือเลิกงานตอนช่วงประมาณสักสี่โมง เตรียมเก็บกระเป๋าไว้แล้ว
โอ้โฮใช่เลย
พุ่งเลยค่ะ จะเตรียมที่จะเดินทางต่อคืนนี้ค่ะ ตำรวจวางมาตรการหรือว่าดูแลยังไงบ้างคะ
คือการคืนนี้เราเราอย่างเช่นจุดที่จะติดขัดจุดแรกเลยคือต่างระดับบางปะอินนะครับซึ่งเป็นมวลรถที่รวมทั้งสายเหนือและสายอีสานนะครับก็จะไปรวมที่นั่นประมาณสักห้าโมงครึ่งถึงหกโมงของวันนี้ครับอ่าสิบแปดนาฬิกาเนี่ยเราก็จะเตรียมการเปิดช่องทางพิเศษในจุดนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็คือดูปริมาณรถอ่าถ้าปริมาณรถเริ่มหนาแน่นปั๊บเนี่ยเราจะเปิดรอเลยพอเปิดช่องทางพิเศษช่วงเอ่ออยุธยาปั๊บก็จะเปิดสระบุรีแล้วก็นครราชสีมาต่อเนื่องเลยครับแล้วการเปิดช่องทางพิเศษครั้งนี้ก็จะต่อเนื่องไปอีกสักวันสองวันเลยครับยาวไปเลยครับ
ครับ ครับ แล้วสายใต้ล่ะครับ คล่องตัวไหมครับตอนนี้ฮะ
สายใต้ตอนตอนนี้ก็ยังยังคล่องตัวอยู่ครับแต่ว่าก็จะเป็นการติดสะสมในลักษณะของการเลิกเลิกงานเหมือนวันวันหยุดปกติอยู่นะครับโดยเฉพาะเส้นเส้นพระรามสองครับซึ่งจุดเนี้ย
อืม
ก็ทางเราก็ได้เตรียมช่องทางพิเศษในเส้นพระรามสองไว้ด้วยเช่นกันครับ
โอ้พระรามสองนี่
ค่ะ
อืม
เคยไปทีไรนี่หนึบทุกทีนะอาจารย์
นึกทุกทีครับ
อืม
ครับ
เออ
ใช่ใช่ครับแค่แค่แค่
ยิ่ง
ครับ
วันศุกร์ธรรมดาก็ก็ก็หนาแน่นแล้วครับ
ครับครับ
ค่ะ ยิ่งมีการก่อสร้างด้วย ส่วนปีนี้ค่ะ รณรงค์แบบหนัก ๆ เลยนะคะ จากตำรวจคือรณรงค์ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ ฝากทิ้งท้ายนิดหนึ่งค่ะท่านรองขา เรื่องของกรณีดื่มไม่ขับค่ะ
ครับก็ปีนี้รัฐบาลเนี่ยขยายเจ็ดวันอันตรายเป็นสิบวันอันตรายนะครับเพื่อต้องการที่จะรณรงค์ป้องกันเรื่องอุบัติเหตุครับ
อืมสุด
ค่ะ
จากสถิติอุบัติเหตุของ สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากเมาและเร็วนะครับก็ก็ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับก็ชีวิตของเราเองนะครับบนท้องถนนนะครับถ้ารู้สึกว่าถ้ามีแอลกอฮอล์หรือรู้สึกมึนเมาอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับให้ให้งดขับเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้พักให้รู้สึกหายก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นง่วงเป็นอะไรเงี้ยครับก็หาที่พักนะครับส่วนกรณีที่การขับรถเร็วเนี่ยครับก็ค่อยๆไปดีกว่าครับเดี๋ยวจะถึงที่หมายปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเร็วเกินไปเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันมันกลับไปย้อนแก้ไขไม่ได้นะครับ
โอ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นความห่วงใยของพวกเรานะครับที่จะพยายามสื่อตลอดว่าให้ขับรถปฏิบัติตามกฎนะครับแล้วก็จะถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ
้ ครับ
ค่ะ
นี่น่าจะเป็นทั้งหมดที่ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของทางหลวงด้วยฮะ อาจารย์ฝากทิ้งท้ายฮะอวยพรปีใหม่ให้กับผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะเพราะแฟนประจำรอเยอะเลย
ครับก็ ครับผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่สภาพอากาศเป็นใจมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะ ไปเที่ยว <chuckles>
ตามที่ท่านรองได้กล่าวว่าแน่นอนรถมากแน่ๆแล้วก็ขอขอบคุณนะที่ทางตำรวจได้บริการอย่างเต็มที่นะครับก็ก่อนจบรายการก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่นะครับเป็นพูดง่ายว่าจะไปเที่ยวก็มีสติหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผมรับรองว่าท่านมีความสุขแน่เพราะปีนี้ไม่เหมือนกับปีก่อนๆนะครับ
ค่ะ
อืม
อากาศดีอากาศเป็นใจมากนะครับแล้วก็กลับมาชมสถานีประชาชนมิติใหม่
อืม
อ๋อ
นะครับในปีหน้าต่อไปขอให้
ค่ะ
ครับ
มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ขอบคุณท่านรองด้วยนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะได้เรียกว่าพันตำรวจเอกวิษณุนะฮะ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ครับขอบคุณ